ได้ทุกคู่เลยคุณสันติวันนั้น อ่ะมา
ต้องหากินน้ำมวยหน่อยๆสิละสันติว่า ไม่พูดท่อนหลุดไม่นี่แล้วเลย อ่ะ หกพันหกพัน ห้ายกห้ายกห้ายก รุ่นใหญ่ต้องห้ายก ไปกับหกพันกับห้ายกอาจารย์สมศักดิ์อังกโสนะคะทำหน้าที่บนเวที
อ่าเพชรแสงโสมครับติดต่อคุณหมอด้วยนะครับคุณหมอสมควรด้วยครับเพชรแสงโสมครับ อ่าทีมงานกล้องห้วยไผ่ด้วยนะครับ เพชรแสงโสมแล้วก็ทีมงานกล้องห้วยไผ่นะครับติดต่อคุณหมอสมควรด่วนเลยครับ เรื่องรางวัลพิเศษครับ ให้ให้ฟังผู้บรรยายด้วยนะครับเพชรแสงโสมครับติดต่อคุณหมอสมควรด่วนครับ แล้วก็ทีมงานกล้องห้วยไผ่ครับติดต่อคุณหมอสมควรอีกครั้งด้วยครับด่วนครับ พักสักครู่ก่อนนะครับ อ่าเป็น อ่าคู่พายแก้วนะครับ กับภูมิใจพ่อแต่งตัวเสร็จแล้วมามาที่ผู้บรรยายเลยครับ
เออเอาได้รับทราบ
จะให้เป็นคู่พิเศษนะครับ
นี่คือศึกสอสุดใจ บวกตาลสุมยิมเพื่อต้นกล้ามวยไทยนะคะ เวทีมวยบ้านทุ่งขุนใหญ่ตำบลหนองขอนอำเภอเมืองอุบลราชธานี บนเวที หกพัน กับ ห้ายก ก้องสยามสติอุบลนีแดง ตาต้าสอทอเต่งอุบลน้ำเงิน แล้วก็คู่ต่อไปย้อนยุค ก้องห้วยไผ่สอสุดใจกับยักษ์น้อยเสียต้นสั่งลุย ลงตัวกันหรือยังคะ ทีมันยักษ์น้อยมายัง
ลงตัวกันแล้วที่ เป็น สี่พันแปด นะครับ ไปกับ สี่พันแปด ครับคู่ก้องห้วยไผ่กับยักษ์ยักษ์น้อย
อ๋อ ค่ะพูด พูดต่อไปนะคะ
ทีมงานสายทานติดต่อคุณหมอสมควรด่วนเลยครับ ทีมงานสายทานดงกีฬาอุบลครับ
อาจารย์สุดใจอาจารย์สุดใจที่อาจารย์ปรีชาหน่อยนะคะอาจารย์สุดใจคะ
เอาละครับก้องสยามครับแดงครับ น้ำเงินตาต้าสทเต้งอุบลครับ
บนเวทีนี่ว่ากันห้ายกนะคะหกพัน กล้องสยามสตีลบนแดง ตาต้าสอทอเต่งบนน้ำเงิน ยกสองยกสอง
เร่งออกอาวุธครับ อย่าให้สะดุดนี่แฟนมวยได้ลุ้นได้เสียเลยครับ ยกสองแล้วนะครับ อาจารย์สมศักดิ์นันทโสครับสนมเอกศักดิ์เฉลิมนะครับ
ทำหน้าที่บนเวที
อ่า
โอ้โห ห้ายกแล้วกันคู่นี้
โอ้โหเตะล่างเตะบนเตะล่างเตะบนเอาโดนแข้งขวาโอ้
เอาจัดไป
เททิ้งเททิ้ง อ่า คู่นี้อาวุธทันกันนะครับ ผ่านไปสามยก
สามยกผ่านไป นี่คือบ้านทุ่งขุนใหญ่กับศึกสอสุดใจตาลสุมยิม จากนี้ไปก็ วันนี้หลายๆโปรโมเตอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นโปรโมเตอร์วันที่เก้า เก้ามิถุนาบ้าน คำให้ใหญ่ดอนมดแดงนะคะอบตออสการ์ผู้ใหญ่เดนนายวันนี้ก็มา แล้วก็วันที่สิบมิถุนาทีมงานฝั่งหนองเสียงมองเสียกระต่ายทองสิทธิ์พ่อแดง เสียต้นนี่วันนี้ก็มาทีมงานโปรโมเตอร์สิบมิถุนาหนองเสียงมองสิบเอ็ดมิถุนานะคะโปรโมเตอร์ก็มาเหมือนกันนักบินเปรมชัยหมายการสนับสนุนให้กำลังใจอาจารย์สุดใจวันนี้สิบเอ็ดมิถุนาเจอกันบ้านโคกค่ายมวยนักบินเปรมชัยเครื่องในนะคะ
อ่า อ้าวยอดเหล็กยอดเพชรเอกเก็บมาเลยนะครับทางวันพิชิตบอกว่า ไม่จำกัดนะครับเก็บมาได้เลยครับ
อ่ายกต่อไปยกที่สาม เสียหน่อยไปเตรียมแม่เฮาช่วงเขาประกวดจะโตจะคนไปเชียร์แม่เอาเงินเอาค่ำแม่เฮา
อ่าว่างั้นผมเชียร์ได้ผลอยู่ตัวว่างั้น
เออ เนี่ยอ่าเรามีหลายตัว
อ่า ได้ผลของคนอยู่ตัว
เอา ยกสามยกสามครับ สิบเอ็ดครับเสือเก่งครับสิบเอ็ดครับ คู่ต่อไปคู่เจ็ดครับนี่คู่หกครับ ว่างโหลดครับว่างโหลดเดี๋ยวสิได้บอกเขาเท่าไหร่ครับ
โอ้โห หมัดหมัด แก โดนตีเร็วเลยนะครับ อ่า
เอาเสือเก่งมาห้าพันห้าเสือเก่งมาห้าพันห้า เพชรพยัคฆ์ติดต่อ
คุณพยักวางแค่สองพันนะครับ
อ้าวอ๋อ เอาสนใจเพิ่มเติมไหมเพชรพยัคฆ์ เอาลุ้นเชียร์บนเวทีกับยกสาม โอ้ยมันนี่เวทีมวยทงคุณใหญ่ก็สมาห่อนเถอะเนาะบาดนี้เนาะ
ทีมงานเสือเก่งมารับคืนด้วยนะครับ เขามีสองพัน
เออเขาสู้สองพันครับ
โอ้โหคู่นี้สนุกแล้วครับ รุ่นพี่เดินใส่แล้ว โอ้โหทีมงาน ต่อยหมัด
โอ้โหหนักหนักแรงแรงหนักหนักแรงแรง
เอาแล้วครับจิ้มหมัดต่อย มาโหดแล้วนะครับตีเข่า กองสยามครับ เดินเข้าไปวางแข้งขวาต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้าย โดนบ้างไม่โดนบ้าง
เอาออกมากลางเวที เอา
โอ้นับแล้วนับแล้ว
นับ
อาจารย์สมศักดิ์ สิบไหมสิบไหม สิบไปแล้
ไม่ไหวไม่ไหวครับ
ว โอ้ตาต้าสิบสอทอเตง
โอ้ยินดีด้วยครับทีมงานสันติครับ
โอ้
โอ้ทีมงาน
คุณสันติกำลังดวงขึ้นในช่วงนี้
ก้องสยามสันติบล
<laughs>
เพื่อนยุ่มวยชายแต่ว่ามวยหญิงนี่จักโมโหเป็นยังไงคือกันเนี่ย